เส้นสมการเส้นตรงนะครับ อย่างที่ทราบว่าสมการเบสิกเลยก็คือสมการที่อยู่ตรงกลางนี่นะครับ แนวทะแยงจุดเนี้ย คูณกับ1 1 2 2 3 3 4 4พวกนี้ลบ1ลบ1ลบ2ลบ2นี้เป็นสมการเบสิก พื้นฐานของสมการเส้นตรง ซึ่งเป็นสมการเส้นตรงที่อยู่เป็นที่มีสมการ y เท่ากับ x นะครับ แล้วก็อย่างที่เราทราบว่าถ้าเกิดมีสัมประสิทธิ์หน้า x เกิดขึ้นถ้ามากกว่า 1 สมการเส้นตรงนี้ก็จะมีการหมุนขึ้นไปข้างบน จากเดิมที่อยู่ตรงนี้ก็จะหมุนขึ้นไปข้างบนกลายเป็นเส้นสีแดงๆนี้ แต่ถ้าน้อยกว่า 1 ก็จะกลายเป็นเส้นนี้ แต่ถ้าน้อยลงไปอีกกลายเป็นลบก็จะกลายเป็นเส้นสีเหลืองนี้ นะครับ เอียงมาทางนี้แทนนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมีตัวเลขมาบวกมาลบ x ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น เช่น เกิดสมการนี้ y เท่ากับ x บวก 2 เราลองมาพลอตกราฟดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น กราฟจะเป็นยังไง ถ้า x เป็น 1 x เป็น 1 จะได้ y เป็นอะไรครับ1บวก2ก็เป็น 3 1 3 ถ้า x เป็น 2 y ก็จะเป็น 2 2 2บวก2ก็เป็น 4 2 4 ถ้า x เป็น 3 3บวก2ก็เป็น 5 ถ้า x เป็น 0 0บวก2ก็เป็น 2 ถ้า x เป็นลบ2ลบ2บวก2ก็เป็น 0 ถ้า x เป็นลบ4ล่ะลบ4ลบ4บวก2ก็เป็นลบ2เราลองเอาพวกนี้มาพลอตจุดนะครับ เอากราฟสีชมพูนี้แล้วกัน 1 3 1 3 อยู่นี่ 2 4 2 4 อยู่นี่ 3 5 ขึ้นไป 0 2 0 2 อยู่ตรงนี้ลบ2 0ลบ2 0 อยู่ตรงนี้ลบ4 2ลบ4ลบ4ลบ2อยู่ตรงนี้ ถ้าเราลากเส้นต่อกันนะครับ เราก็จะได้เส้นตรง แบบนี้ ซึ่งเส้นตรงนี้เป็นของสมการ y เท่ากับ x บวก 2 เอาละครับ ลองเทียบดูสิครับ ว่าต่างอะไรกับ y เท่ากับ x เฉยๆ ก็คือมีตัวเลขมาบวก x ซึ่งจะทำให้กราฟที่เคยอยู่ตรงนี้สีส้มเนี่ยเลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนขึ้นไป 2 หน่วย ถ้าบวก 2 ก็เลื่อนขึ้นไป 2 หน่วย เราลองไปทำได้เลยนะครับ เช่นถ้าได้ y เท่ากับ x บวก 10 เราพบว่ากราฟเนี่ยจะเลื่อนขึ้นไปข้างบนอีก 10 หน่วย ซึ่งจากเดิมที่ตัดแกน y ที่ 0 0 เนี่ยก็จะขึ้นไปตัด ถ้าเลื่อนขึ้นไป 2 ก็จะไปตัดที่ 0 2 นี่ 0 2 ถ้าเลื่อนขึ้นไป 10 ก็จะไปตัดที่ 0 10 นะครับ ถ้าเป็นลบล่ะ เช่นถ้าเป็นสมการ y เท่ากับ x ลบ 2 เราก็พอจะเดากราฟได้คร่าวๆว่าน่าจะเป็นกราฟที่เอียงเท่าเดิม แต่ว่าเลื่อนลงมา 2 หน่วย ก็น่าจะมาเป็นกราฟสีแดงอันนี้ เลื่อนลงมา 2 หน่วย จากเดิมที่ตัด 0 0 แดงอันนี้แล้วกันนะครับ ก็มาเป็นตัดที่0ลบ2นะครับ เลื่อนขึ้นไปอย่างนี้ จื้อเป็นกราฟแบบนี้นะครับ เป็นสมการเป็นกราฟของสมการ y เท่ากับ x ลบ2นะครับ กราฟก็จะเลื่อนลงมาแบบนี้นะครับ โอเค ก็นี่ก็เป็นเทคนิคการดูกราฟนะครับของสมการเส้นตรงครับ ถ้ามีตัวเลขหน้า x เปลี่ยนไป ก็ทำให้ slope เปลี่ยนหรือเกิดการหมุนขึ้นนะครับ แต่ถ้ามีการบวกลบ ก็จะทำให้มีกราฟมีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ